เสียงของผู้ชมดังกึกก้องตอนที่ฉันเล่นคอร์ดสุดท้าย ฉันเงยหน้ามองพลุที่สว่างไสวขึ้นเต็มฟ้า ประหนึ่งว่ามันกำลังเต้นรำเปล่งประกายและเปี่ยมด้วยความหวัง ขณะเดียวกันมันก็พาฉันกลับสู่เงามืดของฝันร้ายที่ฉันสะพรึงกลัว ในตอนที่พวกเราเล่นจบ เซนที่เป็นนักร้องนำก็รีบเข้ามาหาฉันที่หลังเวทีทันที
แจ๋วเลยเรเว่น เธอทำให้คืนนี้เร่าร้อนสุดๆ สนใจมาร่วมวงด้วยกันไหมล่ะ ที่นี่ต้องการเธอนะ ฉันเองก็ต้องการ
อืม น่าสน แต่ถ้าเอาจริงมีหวังยากฆ่าฉันแน่ ฉันแค่มาเล่นเพราะเห็นว่ามือกีตาร์ในป่วย เซนเป็นรุ่นพี่ที่ป๊อปมากในโรงเรียน ก็นะหมอนี่ตามจีบฉันมาหลายเดือนแล้ว เสียดายที่ตอนนี้ฉันไม่ต้องการมีแฟนเท่าไหร่นัก
ฉันจะคอยถามเรื่อยๆ ไม่แน่บางทีฉันอาจจะรอดจากย่าเธอ
ฉันหัวเราะนึกถึงหน้าย่าตอนที่รู้ว่าฉันมาเข้าร่วมวงร็อกเฮ้ยสยอง ย่าเป็นมหาเศรษฐีไฮโซ ที่รับฉันมาเลี้ยงด้วยตัวคนเดียว หลังจากที่ฉันต้องพลัดพรากจากพ่อแม่เพราะอุบัติเหตุเมื่อสมัยเด็ก เธอเลี้ยงดูฉันเหมือนไข่ในหินโดยที่ไม่มีเวลาให้ เธอให้ทุกอย่างที่ฉันต้องการ ทว่าฉันก็ยังคงคิดถึงพ่อแม่และรู้สึกเหงา ดอกไม้ไฟคือสิ่งสุดท้ายที่ฉันจำได้เกี่ยวกับพวกเขา ทุกครั้งที่เห็นเด็กวัยเดียวกันอยู่กับครอบครัว ฉันอดไม่ได้ที่จะอิจฉา การเป็นทายาทคุณย่านั้นมาพร้อมความรับผิดชอบที่มากมาย ฉันต้องตั้งใจเรียนเพื่อสานต่อสิ่งที่คุณย่าสร้างไว้ โดยปกติแล้วหลังเลิกเรียนฉันจะไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดของโรงเรียน ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อตอนที่บรรณารักษ์ประจำห้องสมุดตัดสินใจลาพักร้อน ทำให้มิสมาวีมารับหน้าที่แทนชั่วคราว เธอคนนี้ทำให้ชีวิตที่แสนน่าเบื่อของฉันมีสีสันขึ้นมาเป็นพันเท่านานหลายสัปดาห์ แทนที่จะอ่านหนังสือฉันกลับมัวแต่ยุ่งกับการสังเกตเธอ เธอสวมหมวกไหมพรมตลอดเวลาแม้จะอยู่ในอาคาร ทำเอาฉันอยากรู้จะแย่ว่าเธอซ่อนหรือปิดบังอะไรเอาไว้ข้างใน งูเหรอ รังนก หรือทรงผมที่ทำพลาด โอ้ไม่แน่ เธออาจอายเพราะหัวล้านก็ได้ นอกจากว่าเธอจะเงอะงะซุ่มซ่ามแล้ว เธอก็ยังเงียบในเวลาเดียวกัน ทำตัวเหมือนกับเงาเลย ทุกครั้งที่ฉันขอให้เธอช่วยหาหนังสือ เธอก็จะพาฉันไปที่ชั้นวางโดยไม่พูดอะไรสักคำ ในวันหนึ่งฉันทำหนังสือตก ทำให้โอริกามิของฉันกระจัดกระจาย ฉันกำลังจะก้มเก็บ ทว่าก็มีใครบางคนเอื้อมไปเก็บมันก่อนฉัน เธอคนนั้นหยิบนกพิราบขึ้นมาถือ
เธอพับเหรอ
อ่าใช่ค่ะ โอ้ เธอพูดได้จริงๆซะด้วย
ไปเรียนที่ไหนมา
ก็แค่ทำตาม YouTube เนี่ย ก็น่าสนุกดี แถมยังใช้ไปที่ขั้นหนังสือได้ด้วยอะทำไมเหรอ เธอสงสัยตานุ่มนวลให้ ซึ่งนั่นทำให้ฉันยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่ เธอเดินไปก่อนที่ฉันจะพูดต่อ แบบนั้นมันคืออะไรอะ ต่อมาในคืนนั้นฉันแวะมาที่โรงเรียนเพราะลืมสมุดโน้ตเอาไว้ ดึกมากแล้วประตูโรงเรียนล็อกอยู่ฉันเกือบคิดว่าไม่มีใครอยู่กระทั่งเหลือบไปเห็นมอเตอร์ไซค์ลึกลับคันหนึ่งที่ลานจอดไม่นานนักฉันก็เห็นร่างที่คุ้นเคยไปคร่อมที่มอเตอร์ไซค์คันนั้นฉันจำหมวกไหมพรมอันเป็นเอกลักษณ์นั่นได้ทันทีที่เห็นไม่ต้องสงสัยว่าเป็นใครทว่าคราวนี้เธอกลับมาในลุคแจ็คเก็ตหนังสีดำเงาวับว้าวกลางวันเป็นบรรณารักษ์ลึกลับกลางคืนเป็นสิงห์นักบิดอย่างนั้นเหรอน่าสนใจดีนี่ฉันตัดสินใจแอบตามเธอห่างๆก่อนจะมาถึงลานโล่งๆที่กลุ่มอันธพาลกำลังรังแกชายคนหนึ่งอยู่ ฉันจอดรถแถวนั้นและไปแอบอยู่หลังต้นไม้ทันใดนั้นมิสมาวีก็ถอดหมวกออกมาเผยให้เห็นเส้นผมของเธอฉันอ้าปากค้างกับภาพความอลังการที่ตัวเองเห็นอยู่ตรงหน้าตอนนี้ฉันขยี้ตาให้แน่ใจว่าไม่ได้ตาฝาดเส้นผมของเธอดูเหมือนเปลวเพลิงที่กำลังพลิ้วไสวอยู่
ไงหนุ่มๆ กำลังสนุกที่ได้รังแกคนไร้ทางสู้อยู่เหรอ หรือที่ทำแบบนี้เพราะว่าตัวเองมีปมด้อย
เอ้ยเป็นใครมาจากไหนเนี่ยคนสวยหน่วยดับเพลิงงั้นเหรอ
อ๋อ เปล่าหรอกฉันแค่มาอุ่นร่างกายนิดหน่อย
ทันใดนั้นผมของเธอก็มีไฟที่ลุกไหม้พวยพุ่งขึ้นมา เธอบิดคันเร่งทำให้เกิดเสียงราวกับไฟป่าเครื่องยนต์เริ่มคำรามเธอพุ่งเข้าไปในชั่วพริบตาเธอคล่องแคล่วราวกับว่ากำลังแสดงโชว์เธอซิ่งวนรอบพวกเขาทำให้เกิดแสงและห้วงความร้อนขึ้นมาโดยที่ไม่ทันรู้ตัวเธอก็ล้อมพวกเขาด้วยความเร็วแสงและขังพวกเขาไว้ในวงแหวนที่สร้างด้วยเปลวเพลิงนี่มันเวทมนต์อะไรกัน ฉันกำลังฝันอย่างนั้นเหรอพวกอันธพาลพุ่งไปที่เธอเธอว่าเธอก็ดริฟใส่เส้นผมของเธอสยายเป็นเปลวเพลิงเธอยกมือหนึ่งขึ้นมาทำให้พวกนั้นแตกกระเจิงไปเลยและพากันวิ่งหนีเหมือนกระต่ายฉันวิ่งกลับขึ้นรถขณะที่เธอไปช่วยเหลือเหยื่อจากนั้นฉันก็เริ่มขับรถตามเธอไปทั่วทั้งเมืองไม่กี่ชั่วโมงต่อมาฉันก็เห็นว่าเธอกำลังตะลุยช่วยเหลือผู้คนและคลี่คลายคดีราวกับซุปเปอร์ฮีโร่ตัวจริงคืนนั้นฉันนอนแทบไม่หลับภาพผมที่ลุกโชนนั่นยังวนเวียนอยู่ในหัวของฉันอย่างแรกในตอนเช้าฉันตรงไปที่ห้องสมุดเพื่อหวังเค้นความจริงจากปากของเธอ เมื่อคืนหนูเห็นนะทั้งมอเตอร์ไซค์เส้นผมสีเพลิงพลังวิเศษที่คุณช่วยพวกคนก็ด้วย
เป็นฝันที่น่าสนใจดี ไม่ได้หลับคาหนังสือใช่ไหมจ๊ะ
หนูไม่ได้เพ้อนะหนูรู้ว่าหนูเห็นอะไร เธอยักไหล่ให้ก่อนจะกลับไปทำงานเงียบๆเหมือนเดิมอ้ายโยโมโหชะมัดเลย คืนนั้นฉันออกมาอีกรอบ และที่เห็นก็เป็นไปตามคาดเธอขับมอเตอร์ไซค์ไฟลุกซิ่งสยายผมทำตัวเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีอีกครั้งในที่สุดฉันก็สามารถต้อนเธอให้จนมุมได้ในวันถัดมาพอที่เลิกทำตัวปกติได้แล้วหนูรู้ว่าที่จริงคุณเป็นพวกยอดมนุษย์คุณเป็นใครกันแน่เธอวางหนังสือเล่มนั้นลงไป ก่อนจะมองมาด้วยแววตาจริงจังแบบที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน
เธอนี่ดื้อเอาเรื่องเลยนะฉันว่า
เธอยกมือขึ้นเหมือนจะเอานิ้วจิ้มหน้าผากฉัน แต่ก็หยุดแล้วถอนหายใจ
อ่าก็ได้ ถ้าอยากได้คำตอบจริงๆเย็นวันเสาร์มาหาฉันที่ท่าเรือร้างตอนอาทิตย์ตก
โอ้ ได้สิ หนูไปแน่ สุดสัปดาห์มาถึง ฉันมายังที่นัดหมาย เธอว่าเธอกลับมารอฉันอยู่ก่อนแล้ว ในขณะที่ยืนพิงมอเตอร์ไซค์และปล่อยให้ผมเพลิงสะท้อนกับแสงพลบค่ำ
ว่าไง รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะ ตั้งตารอสุดๆที่จะได้ฟังนิทานสุดเจ๋งก่อนนอน
แม้พอดีเลย เพราะฉันเองก็เล่าเรื่องเก่งมากซะด้วย แต่ก่อนอื่นชื่อจริงของฉันคือมาวีกาและฉันไม่ใช่คนแถวนี้
เดี๋ยวนะ หมายถึงนอกโลกหรือเปล่า คุณเป็นเอเลี่ยนเหรอ
ฉันคือไพโรอาคอน โลกที่ฉันอยู่เรียกว่าเทวัตเจาะจงหน่อยก็นัดลัน ฉันมาที่นี่เพื่อทำหน้าที่ผู้นำและปกป้องผู้คนของฉันไม่ว่าที่ไหน
โอเค นี่คงเป็นความฝันที่ยาวนานมากแน่ๆ ไม่มีทางที่เรื่องพวกนี้จะจริงได้เลย แต่ตามตรงนะ ช่างมันไปไร ฉันชอบเรื่องอะไรแบบนี้สุดๆ ทำไมคุณถึงต้องปลอมตัวเป็นบรรณารักษ์โรงเรียนเราด้วยล่ะ
ไม่มีที่ไหนเหมาะแก่การซ่อนเท่าหลังโต๊ะที่เต็มไปด้วยหนังสือหรอก คนปกติที่ไหนจะสงสัยบรรณารักษ์ท่าทางซุ่มซ่ามกัน มันง่ายต่อการสอดส่องรวมไปถึงตามกลิ่น และซ่อนพลุไฟบนหัวด้วย
ไม่อยากเชื่อว่าที่แท้เธอช่างพูดขนาดนี้ แล้วผมคุณติดไฟอยู่แท้ๆแต่ไม่ไหม้เลยเหรอ เป็นไปได้ยังไงอะ
ไม่ต้องห่วง เจ้านี่เป็นมิตรกับฉัน แถมมันก็ไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้ายใคร มีแต่ศัตรูเท่านั้นแหละที่จะเห็นว่ามันน่าสะพรึงกลัวแค่ไหน ว่าไปแล้ว อากาศตอนนี้เหมาะจะชมวิวมากเลยนะเนี่ย นั่งรถเล่นกันเถอะ อ่ะ ขึ้นมา
ฉันลังเลในทีแรก แต่ว่าลึกๆแล้วฉันเองก็โหยหาการผจญภัยมาตลอด เพราะงั้นฉันจึงขึ้นไป เราซิ่งไปทั่วเมืองด้วยความเร็วที่ทำเอาท้องฉันเสียววาบ เร็วไปหรือเปล่าเนี่ย
น่านะไม่เป็นไรหรอก
ไม่ทันใด รถตำรวจก็ตามเรามา เสียงไซเรนดัง เธอว่ามาวีก้าก็ซิ่งหลบรถทุกคันได้ และทิ้งห่างพวกเขา
เจอกันนะ คุณตำรวจ
เธอบิดคันเร่งเบาๆ ก่อนจะเลี้ยวเข้าไปในตรอกแคบๆ หลบรถแน่นถนน ลอดผ่านรถบรรทุกคันเบ้อเริ่มเหมือนเป็นเรื่องกล้วยๆ จากนั้นล้อรถก็เริ่มมีประกายไฟสีส้มออกมา กว่าจะรู้ตัวเราก็ทะยานขึ้นฟ้าและเหินข้ามเมืองไปแล้ว ฉันอ้าปากค้างขณะที่เห็นตึกค่อยๆเล็กลงไป แม่เจ้าสิแงแก นี่เราบินอยู่เหรอ
แค่ร่อนน่ะ แต่เรียกว่าบินฟังดูเท่กว่า
เราลงจอดพร้อมประกายไฟ มาวีก้าไม่หยุดเพียงเท่านั้น เธอหันรถซิ่งไปทางภูเขาอย่างไม่ลังเล เดี๋ยว ถนนมันขาดนะ
โอ้ ถนนไม่จำเป็นหรอกสาวน้อย เร่งเครื่องเต็มที่
ไฟที่พวยพุ่งทำให้เรากระโจนข้ามเนินหินและทะยานสู่ฟากฟ้าเหมือนดาวหางที่ลุกไหม้จากยอดเขาหนึ่งสู่อีกยอดเขาเป็นบ้าหรือไงอะ
บอกแล้วหนุก
ตรงไหนเล่าแต่ใช่ก็นิดนึงแหละ หลายวันหลังจากนั้นมันช่างเต็มไปด้วยการผจญภัย ตอนกลางวันฉันจะใช้เวลาอยู่กับมาวิก้าในห้องสมุด ฟังเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับบ้านเกิดและฮีเน่พี่สาวผู้ล่วงลับซึ่งชอบพับกระดาษเป็นชีวิตจิตใจเหมือนกับฉัน ทุกคืนและทุกสัปดาห์เธอจะหิ้วฉันไปทำหน้าที่ซุปเปอร์ฮีโร่ด้วยกัน
แสงสุริยันแผดเผา ท้องฟ้าพิโรธ ฝังลึกใต้เปลวเพลิง
วันหนึ่งฉันตอบแทนเธอด้วยการพาไปเดินห้างแล้วเธอก็ดูตื่นตาตื่นใจมาก
ไม่อยากเชื่อเลยห้องแช่แข็งพิเศษนี่มันอะไรกัน ที่นัดลันไม่มีแบบนี้
นี่เขาเรียกว่าห้าง และที่มันเย็นได้แบบนี้ก็เพราะว่าที่นี่เราติดแอร์
น่าทึ่งแฮะ พวกเธอเดินวนในนี้เป็นชั่วโมงชั่วโมงได้ยังไง เหมือนกำลังทำภารกิจอยู่ทั้งที่ในนี้ไม่มีสมบัติ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเองก็นับเป็นสมบัติด้วยเหมือนกันนะฉันอดหัวเราะไม่ได้กับท่าทางของเธอจริงๆ หลังจากเดินเล่นแล้วเราก็กลับไปลาดตระเวนกันต่อทว่าในคืนนั้นเองความสนุกก็กลายเป็นเรื่องจริงจังเราพบเข้ากับตึกหนึ่งที่กำลังไฟไหม้อย่างหนัก รถดับเพลิงมาถึงแล้วทว่าไฟกลับลุกไหม้เกินการควบคุมพ่อแม่หนูติดอยู่ข้างในขอร้องละช่วยด้วยภาพเด็กสาวตัวน้อยที่ร้องไห้อย่างสิ้นหวังมันบีบใจฉันอย่างบอกไม่ถูกฉันนึกถึงตัวเองตอนเด็กที่ทั้งสิ้นหวังและหวาดกลัว ได้โปรดช่วยพวกเขาเถอะ เธอยังเด็กอยู่เลยให้เสียครอบครัวไม่ได้นะ
สัญญาเลยไม่มีทางแน่
มาวิก้าเดินตรงเข้าไปในตึกที่ถูกไฟไหม้ก่อนจะควบคุมเปลวเพลิงด้วยสิ่งที่เธอเรียกว่าพลังแห่งธาตุไฟ แล้วแหวกเพลิงออกเป็นทางเพื่อช่วยคนที่ติดอยู่ข้างในนั้นเธอทำลายเศษซากที่ร่วงลงมาด้วยไฟของเธอทำให้ผู้คนที่เห็นเหตุการณ์ต่างพากันอ้าปากค้างไม่กี่นาทีเธอก็เดินออกมาพร้อมกับพ่อแม่ของเด็กสาวที่กำลังสำลักควันนักดับเพลิงรีบเข้าไปช่วยทันทีฉันแทบร้องไห้เพราะโล่งอก เด็กคนนั้นรีบวิ่งไปหาพ่อแม่ของเธอพวกเขากอดกันแต่ก่อนที่ตำรวจและสื่อมวลชนจะล้อมฮีโร่แห่งเพลิงของเมืองเราไว้ได้นั้น มาวิก้าก็คว้าตัวฉันไว้แล้วพาหนีมาที่สวนสนุกร้าง
เรื่องเมื่อกี้ทำให้เธอนึกถึงปมของตัวเองเข้าใช่ไหม ระบายออกมาได้นะ ฉันอยู่นี่พร้อมรับฟัง
<sighs> ตอนนั้นหนูสามขวบ จำอะไรไม่ได้มาก แค่คุณคุณว่าอยู่บนเรือยอชต์กับพ่อแม่พวกเขากำลังฉลองบางอย่างดอกไม้ไฟนั่นงดงามมากทำให้หนูมีความสุขทว่าหลังจากนั้นคลื่นก็รุนแรงทั้งเรือโคลงเคลงแม่ของหนูก็กรีดร้องพ่อกอดหนูไว้แน่น พวกเราจมน้ำลงไป ทุกอย่างค่อยๆมืดลง หนูตื่นขึ้นมาที่ชายฝั่งหนูถูกรับเลี้ยงโดยคุณย่าที่มาเจอ ย่าเลี้ยงดูหนูเหมือนลูก เธอหาพวกเขาทุกวิถีทาง ทั้งจ้างทีมค้นหาลามไปถึงนักสืบ แต่ก็ไม่เจอ พวกเขาสาบสูญ ทุกคนบอกว่าพ่อแม่ตายแล้ว เธอว่าหนูก็ทำใจเชื่อไม่ได้ ในใจหนูยังคงคิดว่าพวกเขาคงมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง
ความรู้สึกนั้นทรงพลังมาก รักษามันไว้ แต่ก็อย่าปล่อยให้มันฉุดรั้งเธอ เรื่องราวของเธอยังไม่จบ แสงสว่างอาจนำเธอไปสู่เส้นทางที่มันควรเป็น
ทันใดนั้น ดอกไม้ไฟที่เส้นขอบฟ้าก็ดึงความสนใจเรา คงมาจากท่าเรือใกล้ๆแน่
ที่เทวะตอนนี้ใกล้ถึงเทศกาลโคมลอยแล้ว ผู้คนจากเมืองหลี่เย่จะเฉลิมฉลองด้วยแสงดอกไม้ไฟและดนตรี เพื่ออธิษฐานและระลึกถึงความทรงจำของทุกๆคน
ว้าว ฟังดูดีจัง คงดีถ้ามีโอกาสได้สัมผัสบ้าง
ได้สิ ถ้าหากแค่เฉลิมฉลองนิดหน่อย
ยังไงเหรอ แทนการตอบคำถาม เธอพาฉันไปยังท่าเรือ แล้วบอกให้ฉันปิดตาไว้
รอให้สัญญาณนะ โอเค
โอเค ทันใดนั้น บรรยากาศทุกอย่างก็เริ่มที่จะดังขึ้นและครื้นเครง
เอาละลืมตาได้
ฉันลืมตาขึ้นมา แล้วเห็นผู้คนที่ดูเหมือนตัวละครในเกมเหมือนกับเธอ นี่คุณทำหมดเลยเหรอ มาวิก้าทำให้ทุกอย่างดูเป็นไปได้ขึ้นมา ไม่นานนัก ผู้คนจากเมืองเราที่อยากรู้อยากเห็นเทศกาลที่จัดขึ้นทันควันนี้ก็พากันหลั่งไหลเข้ามา ไม่กี่อึดใจ เสียงดนตรีร็อกมันๆก็ดังกึกก้องไปทั่วชายฝั่ง
Let your flame burn brighter. Can't you see it's now or never? This is our moment, now is our time. So follow me to the finish line. Let
จังหวะนั้นตอนที่เธอยื่นมือมาหาฉัน เส้นผมสีเพลิงของเธอส่องประกายราวกับคำเชิญที่ฉันไม่อาจเลี่ยง กว่าจะรู้ตัวฉันก็ขึ้นเวทีไปแล้ว ฉันบรรเลงกีตาร์ไฟฟ้าราวกับร็อกสตาร์ที่แท้จริง และปล่อยใจไปกับช่วงเวลานั้น แต่แล้วหางตาฉันก็สังเกตเห็นคุณย่าที่ยืนนิ่งในฝูงชน ใจฉันหยุดเต้นไปชั่วขณะ ฉันคิดว่าจะโดนว่าแล้วแน่ๆ เธอว่าย่ากลับส่งยิ้มมาให้ ฉันแน่นหน้าอกด้วยความยินดี เมื่อการแสดงจบลง มาวีก้าพาฉันไปที่ริมน้ำ ที่ที่ซึ่งโคมลอยนับไม่ถ้วนลอยระยิบระยับขึ้นไปเหมือนหมู่ดาว เธอยื่นให้ฉันโคมหนึ่ง
อธิษฐานสิ เทศกาลโคมลอยคือการส่งความหวังขึ้นสู่ฟ้า จงเชื่อมั่นและขอให้มันเป็นจริง
ขอให้ฉันได้เจอพ่อกับแม่อีกครั้ง ฉันปล่อยโคมลอยขึ้นไป เฝ้ามองมันล่องลอยไปพร้อมกับโคมนับร้อย และทันใดนั้น สองเงาลางๆก็ปรากฏขึ้นมา ฉันหยุดหายใจเมื่อพวกเขาเข้ามาใกล้ๆ ใจฉันเต้นรัว แม่กับพ่อเหรอ ฉันวิ่งไปหาพวกเขาและปล่อยให้น้ำตาไหลอาบหน้า พวกเขากอดฉันไว้แน่น เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่าตัวเองได้รับการเติมเต็ม หนูคิดถึงพ่อกับแม่มาก รักนะคะ มาวีก้าเดินเข้ามาเงียบๆ ด้านหลังเธอมีแสงปรากฏขึ้นมาราวกับประตูข้ามมิติ เกิดเกิดอะไรขึ้น คุณจะไปแล้วเหรอ
นัดลันต้องการฉัน มันถึงเวลาแล้วที่ฉันต้องกลับไปเพื่อส่องแสงนำทางให้ผู้คนของฉัน
ฉันรู้สึกจุกในอก ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง คุณทำให้ความปรารถนาหนูเป็นจริง
ถือเป็นเกียรติและความสุขของฉันเช่นกัน
หนูว่าหนูคงคิดถึงคุณ เธอหยิบมือถือฉันไป กดปุ่มอย่างรวดเร็วและติดตั้งเกมที่ชื่อว่า Genshin Impact
คิดถึงเมื่อไหร่ก็เปิดเล่นนะ ฉันจะคอยอยู่ในนั้น เร่าร้อนและเชื่อมั่น สักวันหนึ่งเธออาจจะได้ไปเยือนที่เทเวตและได้อยู่ด้วยกันกับฉันที่นัดลันอันงดงาม
คำพูดของเธอทำให้ฉันซาบซึ้งอีกครั้ง ฉันกอดเธอแน่นมาก
จำไว้นะ พระอาทิตย์ตกจะมาหลังช่วงที่มืดมนที่สุดเสมอ รักษาเปลวไฟเอาไว้ อย่าสูญสิ้นความหวัง
เดี๋ยว หนูมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆ ก็นะ คุณอาจจะต้องการที่คั่นหนังสือ
เชื่อเธอฉันใช้มันแน่ ขอบคุณเรเว่น ไว้เจอกันใหม่นะ
มาวีก้าหายเข้าไปในประตูมิติ แล้วดอกไม้ไฟก็ประทุขึ้นบนฟ้า เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันเห็นพลุแล้วรู้สึกสบายใจ ราวกับว่าชิ้นส่วนที่ขาดหายไปในใจมันกลับเข้าที่ มาร่วมการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ใน Genshin Impact กับอัปเดตล่าสุด ปลดล็อกตัวละครใหม่ไม่ว่าจะเป็นไพโรอาคอน มาวีกา มิสติคอลซิลาลี และหลานหยานยอดฝีมือ พิเศษ หากว่าคุณล็อกอินในช่วงเทศกาลแลนเทิร์นไรท์รับไปเลยกาชาฟรี ยี่สิบ ครั้ง ตัวละครแจกสี่ดาว และของอัปเกรดที่จำเป็นต่างๆ ดาวน์โหลดได้เลยที่ลิงก์คำอธิบายใต้คลิป เพิ่มเลเวลผจญภัยของคุณ อัปเดตรอบนี้พลาดไม่ได้เลยเด็ดขาด